กาแฟช่วยปลุกเรายังไงให้ตื่นเป๊ะเดี๋ยววันนี้มาฟังกันนะคะสำหรับกาแฟจะมีคาเฟอีนที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะตัวคาเฟอีนนี้เองจะไปยับยั้งสารที่ชื่อว่าอะดีโนซีนซึ่งตัวอะดีโนซีนนี้นะคะจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่าง่วงเหงาหาวนอนนั่นเองนะคะพออะดีโนซีนถูกเบรกใช่ไหมคะถูกยับยั้งจึงทำให้ร่างกายมีความสดชื่นตื่นตัวมีสมาธิแล้วก็เหนื่อยน้อยลงนั่นเองและที่สำคัญนะคะสำหรับตัวคาเฟอีนเองนะคะตัวคาเฟอีนจะไปช่วยกระตุ้นฮอร์โมนที่ชื่อว่าอะดรีนาลีนซึ่งตัวอะดรีนาลีนนี้จะช่วยทำให้หัวใจสูบฉีดเลือดได้ดียิ่งขึ้นหรือ active ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะและที่เด็ดมากกว่านั้นตัวคาเฟอีนนะคะจะไปช่วยกระตุ้นสารสื่อประสาท3ตัวด้วยกันคือโดปามีนนอร์เอพิเนฟรินและก็ซีโรโทนินซึ่งจะช่วยดูแลในเรื่องของความสดชื่นความตื่นตัวและก็ความสุขนั่นเองนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนะคะกาแฟจึงปลุกเราให้ตื่นเป๊ะอยู่ตลอดเวลาและที่สำคัญค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหากาแฟที่จะดูแลสุขภาพนะคะแนะนำนี่เลยกาแฟเถาวัลย์เปรียงของโพลีเฮิร์บนะคะอย่าลืมมองหากาแฟเถาวัลย์เปรียงของโพลีเฮิร์บต้องเป็นซองสีน้ำเงินเท่านั้นนะคะไปช้อปปิ้งกันได้เลยที่ตะกร้านะคะ